นี่สวัสดีครับวันนี้ เด็กๆมาทำอะไรกัน น้องเดวมาทำอะไรลูก จับปลา แล้ววันนี้พี่ติวกับน้องเดวลงไหม ไม่ลง <laughs> ไม่ลงได้ไงเนี่ยน้ำแห้งแล้วลูกเนี่ยมีขี้โคลนด้วย แล้วตอนกินกินไหมตอนกินเดี๋ยวจะกินไหม
พี่เต้ยเอาน้ำอีกไหมอะ
น้องเดวกินปลาไหมลูก กินไหม ไม่กินโอเคงั้นนะไม่ต้องจับได้จัดให้
เอาช้อนกันจับสักคันเดียวพอแล้วอะ
เรียบร้อยจบภารกิจจับปลาณวันนี้
ใช่ไหม
แอะแอะ ไปดูผลงานกัน เด็กๆวันนี้มาจับปลาใช่ไหมครับ เป็นไงไหนปลาอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีโด เอ๊ดูปลานี้
จับปลา
ใช่ปลาอยู่นี่ ดูมือ ดูสิ เอ๊